เดี๋ยวจำแฟนตัวเองไม่ได้ไหนล่ะแล้วไหนแฟนฉันล่ะอยู่ไหนล่ะอืมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคครับ เห็นแล้วครับ เดี๋ยวกำลังออกไป
เออ โอเค ไม่ได้หลับได้นอนก็มารักผู้ชาย ถ้าแม่รู้แม่จะรู้สึกยังไง เออ Hi darling
ร้อนมากเลย
Hi darling sweetheart sweetheart ของแฟน เออ
สวัสดีครับ
มาเร็ว sweetheart มาหอมหนึ่งที มาจุ๊บจุ๊บหนึ่งที โอเค
เบิร์ดสะโอยมาก พอละ
แล้วไม่เห็นหอมแฟนเลยล่ะ
อืมทำอะไรอะไลฟ์สดเหรอ
เออ จบ พวกเรา
ไม่ง่วงเหรอ
พวกเราไม่ได้เห็นกันหรอกค่ะ เพราะว่า
ไม่ง่วงเหรอพี่แพรรี่
ไม่ง่วงหรอก
มาฝากถือให้มา
อ่ะแค่ถือพออย่าอย่าเปลี่ยนไอ้นี่นะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมันอยู่บนรถไม่ต้องหรอก
โอ้ เอาแค่เสียงก็พอ
เอาแค่เสียงก็พอ
อุฟหลับสบายมากอะโอ้ยนะ
หนาวแล้ว
ใช่กอดหน่อย
กอดเลยมา เดี๋ยวให้
ฟอร์ดหิวไหม
ถ้าอยู่ตอนนี้ก็เหลือแต่เราที่เธอกินได้
เฮ้ย
เธอจะกินปะล่ะ
กิน
โอ้ยพูดอย่างเงี้ยเขินหน้าบ้าไม่พูดอย่างนี้สิเดี๋ยวคนดูมันก็อิจฉาหรอกมันยิ่งไม่ค่อยมีแฟนกัน
รอมาสามชั่วโมง เฮ้ย จริงเหรอ
แล้วก็ไลฟ์ฉ่ำอ่ะไลฟ์ตอกเล่นฉ่ำไปเรื่อย
โอ้ย หมดขึ้นรถแล้ว
ขอจับหน่อยได้ไหม
ได้จับเลย
โอเค เพราะมันไม่มีคนเห็นหรอกเพราะว่า
ได้
แตะนี้อยู่
โอเค
ขอจับหน่อยนะ
เฮ้ย หนาว
จับแขน
ก็จับแขนนี่แหละจับได้
โอ้แกที่พวกนี้คิดไปลึกแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้อยู่ในไลฟ์เนี่ยไอ้พวกนี้อยู่ในไลฟ์ไปไกลแล้วไอ้พวกนี้อยู่ในไลฟ์ไปไกลแล้วนะ
เขาจับอะไรกัน
เออไปโน่นแล้วนะ ไปถึงไหนถึงไหนแล้วนะ
อะไรอะเห็นหน้าก่อนจะนอนแล้ว เดี๋ยวจะถึงแล้วครับ
สิบนาทีค่ะกลับที่พัก
สิบนาทีครับเพราะรถไม่ติดด้วย พรุ่งนี้กินอะไรดีอ่ะ
อยากกินอะไร
กินเถอะ
เฮ้ยเอาดีๆ ไม่รู้ว่านางหิวอะไรหรือเปล่านะคงไม่หิวแล้วตีสามก็ยังจะต้องนอนแล้วแหละมั้ง ถ้าหิวก็กินเราก่อนนะ เดี๋ยวจะมาพูดกับแฟนแบบนี้ ถ้าเธอหิวเธอต้องกินเราแล้วแหละ เพราะว่าไม่มีอะไรให้กินแล้ว <laughs> มันไม่มีอะไรให้กินจริง ๆ นี่ไง นครชัย เดี๋ยวละแล้วแฟนฉันอยู่ไหนแล้วเนี่ยนั่นไงเรายืนอยู่นู่นใช่ปะน่ะ ใช่ปะวะ เดี๋ยวจำแฟนตัวเองไม่ได้เดี๋ยวล่ะแล้วไหนแฟนฉันล่ะ อยู่ไหนล่ะ อืมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคครับ เห็นแล้วครับ เดี๋ยวกำลังออกไป
เออ โอเค ไม่ได้หลับได้นอนเพราะมารักผู้ชาย ถ้าแม่รู้แม่จะรู้สึกยังไง เออ Hi darling
นอนมากเลย
Hi darling sweetheart sweetheart ของแฟน เออ
สวัสดีครับ
มาเร็ว sweetheart มาหอมหนึ่งที มาจุ๊บจุ๊บหนึ่งที โอเค
มัดสะโอยมากถอดอะ
แล้วไม่เห็นหอมแฟนเลยล่ะ
อืมข้างอะไรอะไลฟ์สดเหรอ
เออ จบ พวกเรา
ไม่ง่วงเหรอ
พวกเราไม่ได้เห็นกันหรอกค่ะ เพราะว่า
ไม่ง่วงเหรอพี่แพรรี่
ไม่ง่วงหรอก
มาฝากถือให้มา
อ่ะแค่ถือพอ อย่าอย่าเปลี่ยนไอ้นี่นะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมันอยู่บนรถไม่ต้องหรอก
พอ เอาแค่เสียงก็พอ
เอาแค่เสียงก็พอ
อุฟหลับสบายมากอะโอ้ยนะ
หนาวแล้ว
ใช่ก่อนหน่อย